มือใหม่ที่เข้ามาใน TikTok อยากรู้ไหมคะว่าทำไมใครๆก็ต้องการที่จะไลฟ์สด แล้วไลฟ์สดมันให้อะไรกับเราใช่ไหมคะ เดี๋ยวโค้ชพี่นิวจะมาบอกให้ การไลฟ์สดนะมันสามารถที่จะทำให้เรามีรายได้เกิดขึ้นได้ทันทีเลยนะคะ ถ้าเราเก่งเจ๋งในการไลฟ์สดสามารถดึงเพื่อนๆให้มาอยู่กับเราได้ แล้วก็เพื่อนๆก็ถูกใจเราไงคะ ถูกใจเราเขาก็จะส่งดอกไม้ให้เรา มันก็จะกลายเป็นเพชรหนึ่งดวงใช่ไหมคะ ในการไลฟ์สดหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าคุณมีได้เพชร ตั้งแต่ 200 นะคะ คุณสามารถแลกเป็นเงินได้ 200 เพชรเท่ากับ 1 ดอลลาร์นะคะ 1 ดอลลาร์เอาไปคูณเป็นเงินไทยนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเงินไทยเท่าไหร่ อาจจะเป็น 1 ดอลลาร์เท่ากับ 30 บาทไทยคุณก็คูณเข้าไปนะคะ แล้วถ้าคุณเป็นคนที่ไลฟ์สดแล้วได้สนุกสนานเพื่อนติดตามเยอะแยะนะ ให้ความรู้เพื่อนๆได้เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็กด ของขวัญให้ของขวัญเรามา คุณสามารถจะมีเงินได้ทันทีเลยเห็นไหมคะว่าทำไมใครๆก็ต้องไลฟ์สดค่ะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นคนที่มาใหม่เริ่มมีเพื่อนให้ครบ 1,000 คน แล้วก็ทำการไลฟ์สดเลยนะคะ คุณจะรู้ว่ามันเป็นของจริง มันมีรายได้จริง ๆ นะคะโค้ชพี่นิวเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเลย ถ้าใครอยากรู้ว่าการไลฟ์สดมันเป็นยังไงนะคะ เข้าไปดูช่องของโค้ชพี่นิวเลยค่ะ เวลาไลฟ์สดนะคะ ตั้งแต่9โมงครึ่งถึง 11โมง1รอบนะคะ รอบที่ 2 คือเวลา1ทุ่มถึง2ทุ่มครึ่ง เข้าไปดูไลฟ์สดของโค้ชพี่นิวเลยนะคะ เฮฮาได้สาระแน่นอนค่ะ